สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ กดติดตามนะครับ แล้วก็ สำหรับใครๆนะครับ ที่ยังลังเลใจหรือยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูในเรื่องของแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ แท็กซี่ปลดป้ายของเรานี่ผ่อนตรงกับอู่ได้เลยนะครับ ผ่อนเดือนละ แปดพัน นะครับ สิบสี่ งวด ทำการจองปุ๊บแล้วก็จะทำรถให้เลยนะครับ ลูกค้าก็ สามารถที่จะเลือกสีรถได้เองนะครับ เอาตามใจชอบเลยนะครับ สีเทา สีดำ สีขาว สีแดง หรือสีอื่นๆนะครับ ลูกค้าก็เลือกได้เลย ทำได้ทุกสีนะครับ เอาตามที่ลูกค้าชอบเลย สำหรับไมค์นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลครับ ไมค์มันมาเป็นร้อย เป็นล้านนะครับ ไมค์แท็กซี่นี่ มันวิ่งเยอะครับ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับทำความเข้าใจกับ รถแท็กซี่ปลดป้ายด้วยนะครับ อาจจะมีข้อ บกพร่องเรื่องของสภาพภายในบางจุดที่ยังไม่สะอาดตานะครับ ก็เอาไปปรับ เอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขนะครับ เราก็รื้อมานะครับ ทั้ง ข้างในเราก็ทำความสะอาดนะครับ ลูกค้ายังเลือกเบาะได้นะครับ เราทำเบาะตามที่ลูกค้าระบุให้ได้เลยนะครับ สีเบจสีเทาหรือสีดำหรือสีที่ชอบอื่นๆก็ได้นะครับ ในเรื่องของช่วงล่างนี่ก็มีการตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานอันไหนที่ พังแล้วใช้การไม่ได้ก็จะปรับเปลี่ยนของใหม่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพช่วงล่างนะครับ แม้กระทั่งระบบไฟนะครับ เราก็ยังทำให้ใหม่นะครับ เดินระบบไฟใหม่ทั้งหมด ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ภายใน เราก็จัดเตรียมให้ลูกค้าอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ระบบไฟนี่ก็ถือว่า การันตี เป็นส่วนที่การันตีในงานของเราเลยนะครับ เครื่องยนต์นี่เราก็จัดการ ยกแบบโอเวอร์ฮอลนะครับ รื้อข้างในออกมาทำปรับเปลี่ยน กระบอกสูบ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อย ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เรามีทีมช่างที่ มีประสบการณ์ อย่างยาวนานนะครับ ในสายงานของงานแท็กซี่นะครับ และก่อนที่จะขายเราก็ฟิตเครื่องทำช่วงล่างทำสีทำภายใน ให้อยู่แล้วนะครับ กระทั่งท่อยาง สายไฟ ท่อยางความร้อน สายพาน พัดลม หม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เรียกว่ารถก็สามารถที่จะนำไปใช้งานเพื่ออำนวยความสะดวกของท่านได้นะครับ ก็ออกมาเป็นรูปแบบ ที่สามารถ ใช้งานได้อย่างไม่อายใครนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับ ทุกท่านและก็คน ที่อยู่ในครอบครัวของท่านนะครับ จะเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายปลอดภัยนะครับ รายละเอียดอื่นๆเราก็ ลูกค้าก็สามารถไปปรับเพิ่มได้นะครับ อยากให้มันสวยขนาดไหน ค่อยๆทำค่อยๆแต่งค่อยๆเก็บสภาพมันไปนะครับ รับรองมันก็จะเป็นรถที่สวยงามและอยู่คู่กับเรานะครับ